อ้าวหิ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 ว หิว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  อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หิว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 โดนหัว นี่ของหนูนี่ของหนูนี่ของหนู เอาหิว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  เอาหิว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  อุ้ยอาหารบ่ายอาหารบ่ายอาหารบ่าย หิว เอาอย่าเหยียบจานอย่าเหยียบจานลูก อย่าเหยียบจานอย่าเหยียบจาน ต้องแบ่งกันแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่แบ่งกันนี่เหยียบคอกันกัดกันอย่างเดียวโตแล้ว แซ่บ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 โอ้โห เช้าให้กินตอนเช้าแล้วตอนนี้ให้กินบ่ายตอนค่ำไม่ให้กินครับให้กินแค่2เวลา นี่ยังเต็มท้องอยู่เลยแต่ก็หิว แหมทองดำทองดำทองดำ ทองดำนี่ทองดำนะครับผมนี่ทองเงินนะทองเงิน อร่อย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 กินเดี๋ยวฝนตกลูกฝนตก เมื่อก่อนนี้ให้กินกันจานเดียว <laughs> เหยียบคอกันนะตอนเล็กๆตอนเล็กๆไม่แย่งกันนะตอนนี้แย่งกันแล้วเพราะเขาโตแล้วนะ ก็กำลังจะได้อายุ1 เดือนแล้วนะครับน้องแมว2ตัวทองดำกับทองเงิน มันหมานะลูกนะให้พ่อได้เงินได้ทองรวยๆ มี สร้างกรงสวยๆให้อยู่ <laughs> น่ารักทั้งสองตัวครับตัวนี้ขี้อ่อน ร้องอย่างเดียวเงาเงาเงาขี้อ่อนแต่ตัวนี้ชอบวิ่งพันขา <laughs> วิ่งพันขาคลุกคลิกคลุกคลิกเผลอไม่ได้ต้องเดินต้องระวัง บางทีถ่ายคลิปอยู่เนี่ยวิ่งมาสอดใต้รองเท้าเลยต้อง เหยียบเบาๆอ่ะจะโดนเหยียบแบนหลายทีแล้วทองดำ เอาแบ่งมาให้ทองดำมั่งของหนูเยอะเกิน แซ่บแซ่บ ตัวแปลกนะตัวเมียไม่ค่อยร้องอ่ะไม่ค่อยร้องหิวแต่ตัวผู้เนี่ยโห แต่มองตาพิบๆนะแต่เมียขี้เล่นเนี่ยเดี๋ยวนี้กัดนิ้วมือเล่น ขาถลอกปอกเปิงมันกระโดดเกาะ <laughs> เหมือนเขาคิดว่าก็เป็นพ่อเป็นแม่เขาว่าดูดเอวดูดนมดูดอกดูดข้างดูดก้น <laughs> ตอนค่ำเนี่ยลองนั่งขัดสมาธินี่กระโดดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยดูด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 เลยดูดตำไส้ดือดูดเอวหมดเลย หานมสัญชาตญาณเนาะ <laughs> เขาไม่มีแม่ เสียดายตัวหนึ่งที่มันเป็นลายเสือนะตายไปเสียดายมากเลยตัวนั้นนะมันคืนเดียวเองนะเราก็ทำอะไรไม่ได้ยังไม่รู้อาการมัน ขังไว้แค่คืนเดียวก็ตายแล้ว ตัวหนึ่งหลานเอาไปตัวสีนวลเนี่ยใหญ่แล้วโตมากเลย มันกินอาหารเม็ดโตแล้วนี่กินแต่ปลากระป๋องกินแต่ไข่แดงอยู่ก็เลยโตช้า ตอนนี้ได้อาหารเม็ดแล้วหลานสาวเอามาให้ <laughs> แซ่บหลายเด้อ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมคนรักแมวนะครับผมมาดูกันแมวนำโชค